ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง ดำเนินการออกรับสมัครนักศึกษา และประชาสัมพันธ์การรับสมัครประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 คณะครูกศน.ตำบล สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ร่วมกันจัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง ดำเนินการจัดการประถมนิเทศนักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง ดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite on air ออนไลน์การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ดำเนินการจัดการหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือที่ได้รับผิดชอบ นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด ให้บริการการอ่าน การศึกษาค้นคว้าให้กับนักเรียนและประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย งานตามนโยบาย งานที่ได้รับมอบหมาย ประชุมประจำสัปดาห์และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงานให้กับบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด วันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 2567 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยนางนิสารัตน์ไตรยวงศ์ครูคศ1และนายนิตินัยคนเพียรครูคศ1เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาณห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้บุคลากรสกร.ระดับอำเภอยางตลาด เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรเทคนิคการพูดเพื่อการเป็นพิธีกรมืออาชีพรุ่นที่ 3 โดยวิธีการเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet จัดโดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลาง ระหว่างวันที่ 13-14 พฤษภาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยนางนิสารัตน์ไตรยวงศ์ครูคศ1และนายนิตินัยคนเพียรครูคศ1ร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินสกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ณ สกร.ระดับตำบลนาตาล สกร.ระดับตำบลกุดจิก สกร.ระดับตำบลกรุงเก่า สกร.ระดับตำบลยางอุ้ม และสกร.ระดับตำบลดงสมบูรณ์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าคันโท ระหว่างวันที่ 10-14 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลทั้ง 5 แห่งได้แก่ สกรระดับตำบลอุ่มเม่า สกรระดับตำบลเขาพระนอน สกรระดับตำบลเวอร์ สกรระดับตำบลคลองขาม และสกรระดับตำบลอีตื้อ เข้ารับการประเมินสกรตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม โดยคณะกรรมการการประเมินที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ 15-16 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยนางนิสารัตน์ไรยวงศ์ครูคศ1และนายนิตินัยคนเพียรครูคศ1ร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินสกรตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ณ สกรระดับตำบลหนองกรุงศรี สกรระดับตำบลโคกเครือ สกรระดับตำบลหนองบัว สกรระดับตำบลดงมูล และสกรระดับตำบลหนองหิน สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกรุงศรี วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด พร้อมคณะครูสกรระดับอำเภอยางตลาด จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประเมินเทียบระดับการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2567 นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายนิตินัยคนเพียร ครูคศ1เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาสมรรถนะบุคลากรแกนนำรุ่นที่ 3 ณ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางสาวอัชราลักษณ์เจริญจิตนักเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าร่วมการอบรมโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพศูนย์ข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์ของราชการสำหรับหน่วยงานของรัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผ่านระบบออนไลน์เว็บ X ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำชาติพุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชน และเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติอย่างต่อเนื่องทุกปี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด งานภาคีเครือข่าย วันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด พร้อมบุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day Kick Off เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอยางตลาด วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายนิตินัยคนเพียร ครูคศ1ร่วมพิธีสมโภชผ้าไตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็นตัวแทนถวายเครื่องไทยทาน ณ วัดอารามมงคลอำเภอยางตลาด วันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 สกรระดับอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด มอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ 5 ณ วัดสว่างหัวนาคำ อำเภอยางตลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ